กให้เป็นเศรษฐีพันโกด เหยียบพันเกตให้พ้นโทษพันพลัง เหยียบพันแปดให้เป็นเจ้าเป็นนาย เหยียบพันเก้าให้เงินเข้ามือละแสนสองแสนสามแสน
ครับขอขอบพระคุณหลายๆเด้อพ่อบ้านเด้อ ครับ ขอขอบคุณ
ขึ้นตามบันไดเด้ออย่าลัดบันไดเด้อ เรือในมันเกิดคันในเด้อยายหนูเอ้ย อย่าหลัดเด้ออย่าลัดเด้ออย่าก้าวยาวนะคะก้าวสั้น สมรสเขาเอิ้นมาขึ้นและละมื้อนี้ ก้าวจับจ้องมาเด้อพ่อเอ้ย ผู้ใดล่ะจะไปขอนอนน้ำพอพัก
นอนรถเขากับพวกค
โอ้ยขอไปโทรศัพท์ เขาเรียกไปนี่
เด็กเหล่านี้
เขาเป็นตาเห็นเนาะ
เออ
ทั้งมึงเป็นตาหอด
เขาเปิดเขาเปิดออกมาแล้วนี่เขาเปิดประตู
เออ
ไหนมานอนไหนพ่อใหญ่พ่อใหญ่มานอนเดี๋ยว
เอาตัวนอนรถ
เนี่ยเออ
เจ้าน่ะล่ะนอนน่ะ
นะครับโอ้นะครับบ้านเพิ่นนะครับใหญ่เนาะ นะครับอยู่ซุ่มเย็นๆคือว่านะครับบ้านให้โอ้ห้องนี้ ก็คงสิเป็นขั้นตอนทาง
ใส่เราผู้จีเป็นใครแก่ๆ
ไก่แม่เหรอ ไก่แก่ให้ไก่ป้าด้วย โอ้บอกโอเค
โอ้ โอ้ยแรงแล้วพ่อใหญ่เอ้ยลุกขึ้นได้แล้ว
โอ้แจ้งแล้วแจ้งแล้ว
โอ้นอนหลับฝันดีคักเนาะ
ขอตอนดีๆเลยนะรับฝันดีโอ้มื้อนี้นอนขึ้นฝันฝันเป็นแนวไหนเนี่ย
ฝันดีมีโชค
ฝันดีมีโชคบ่
เอา
อ่าแล้วนาก่อนป้องป้องก็ได้ป้องถอน
เออลูกกล้องนี่ละ
มากมองบ่ขึ้นเลยเอาขวดไข่ใส่
ไอ้มือนี้นอนฝันดีมีโชคบ่เนาะขึ้นบ้านใหม่เออเออเอาปากกับเว้าตี้เรา
บ้านใหม่ใส่ใส่มา เนี่ย
เนี่ย
เอาว่าน้ำกันนั่นล่ะผู้ใดลงก็ว่าโอ้ย
เออเออ
อ่ะเอ้ยเดินทางไกลมาเมียล่ะบ่ เป็นยังไงฝันดีมีโชคบ่
โอ้ยมานอนอยู่เฮียนใหม่นอนฝันดี
โอ้
เออฝันว่ามี เขาคนเงินคนทองมาเขาเฮียนบึ้มบึ้มเลยว่าสันว่าเอออยู่ไปอยู่ดีมีแห้งกี่ร่ำกี่รวย
โอ้
เออมีโชคมีลาภ
ได้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งบ่
เออ ฝันดีฝันดีฝันดีอย่างคักเลยพี่น้องมาเออ
ก็คือประมาณขาม ขามมาถวยรอดปองมา
ฝันดีเออเอาจังซั่น
เออ ขันเมียกันล่ะเซินพ่อใหญ่ข้ามไปกินข้าวกินน้ำเด้อบัดนี้เด้
เออ เอ อเอาเอาฝันดีเด้อเฮียนนี่แล้วอยู่ดีมีแห้งเด้อให้เออ
อนอนมาเสียพักผ่อนแล้ว มากินข้าวกินน้ำอยู่สุขอยู่เย็นกินเต็ม
เออไปให้
ฝันดีมีโช
เออ
ฝันดีมีโชคเด้อฝันดี
ค
บ่แล้วเด้ ต้องแก้ความฝันให้มันแล้วก่อน <laughs> เดี๋ยวพอได้ดินรอนั่งรอ นะครับ ช่วงนี้ก็คงสิได้ผูกคอต่อแขน